วันนี้มาพาหลานสาวไปเยี่ยมคุณพ่อ สวัสดีคุณผู้ฟังสิลูก
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะไปไหนกันพวกเรา
จะไปเยี่ยมพ่อค่ะ พ่อเข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว
กลับกลับเข้าเข้าออกออก วันนี้อยากจะบอกท่านผู้ฟังว่ายังไงอะลูก
ก็ ให้ ผู้ฟังเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่จะเมตตาก็โอนได้ตามธนาคารนี้เลย
อืม อืม วันนี้จะเล่นพิณฝาก ถึงท่านผู้ ฟังที่ให้กำลังใจหนู เล่นพิณตอบแทนคุณท่านนะลูก ท่านผู้ชมวันนี้ มารับคุณแม่ บุญช่วยกับหลานสาวไปเยี่ยมน้องชายครับสมศรีขุนสิริครับ ท่านผู้ชมครับ เขาบอกเขาไม่มีอะไรจะฝาก นอกจากเสียงพิณที่เขาพอจะเล่นได้ วันนี้ก็จะไปเยี่ยมคุณพ่อ พรุ่งนี้ก็สอบแล้วครับ แต่ก็สู้ ท่านผู้ชมครับ หลานสาว เป็น สาวน้อยคนเดียวที่ดูจะอาภัพที่สุดช่วงนี้ พี่ชายก็เพิ่งเสีย คุณพ่อก็เจ็บออดๆแอดๆตอนนี้ครับ เมตตาด้วยนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอแม่นิดหนึ่งครับก็จะเดินทางไป โรงพยาบาลแล้ว วันนี้จะไปเยี่ยมคุณพ่อกัน ที่โรงพยาบาลจุฬาครับท่านผู้ชม น้ำเมยพิณกตัญญูก็ ฝากเพลงเสียงพิณมายัง ท่านผู้มีอุปการะคุณของเขา พรุ่งนี้ก็จะสอบแล้วลุงลุง วันนี้ไปเยี่ยมพ่อก่อนให้หายให้หายคิดถึง อืม ให้หายห่วงใยครับท่านผู้ชมธนาคารออมสินนะครับเลขที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า เมตตาน้ำเมยพิณกตัญญูด้วยนะครับ เป็นเด็กที่ไม่ค่อยพูดครับ แต่หลานสาวคนนี้มีความมุ่งมั่น สู้มาตลอดครับ ดูแลพ่อป่วยเป็นมะเร็งมา สี่ห้า ปีพอดีท่านผู้ชม ทั้งเรียนหนังสือแล้วก็ช่วยแม่ขายของแล้วก็ต้องเปิดหมวก หาทุนการศึกษาตัวเอง ทุนมาดูแลรักษาคุณพ่อเป็นมะเร็ง บางทีก็อยากทำฟันใหม่เขาก็หาเองท่านผู้ชมครับ ใช้ ลำแข้งหยาดเหงื่อ ความมานะพยายามของน้ำเมยเอง จนสามารถแบ่งเบาภาระคุณแม่ได้บ้างครับ ด้วยความรักความเมตตาของท่านผู้ชม แฟนเฟซบุ๊กของหลวงพ่อสังคมด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ผ่านมาทาง บัญชีธนาคารออมสินครับ คนละเล็กคนละน้อยท่านผู้ชมครับ ดูเวลาแล้วจะได้ไปเยี่ยมคุณพ่อวันนี้ ดูหน้าตา เศร้าสร้อย หลานสาวลุงลุง สู้ๆลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็มาเล่นพิณ เปิดหมวกออนไลน์ สำหรับท่านไหนที่จะเมตตาก็โอนได้ตามอันนี้เลย ธนาคารออมสินเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า ค่ะ
วันนี้จะไปไหนอะลูก
วันนี้จะไปเยี่ยมพ่อค่ะ พ่อออกโรงพยาบาลได้มาสี่วันแล้วก็เข้าใหม่ เข้าไปใหม่ เพราะว่าอาการแย่ หายใจไม่ค่อยได้ ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตรงจมูก
เป็นยังไงบ้างล่ะลูก ตอนนี้มีกำลังใจพอสู้ไหวไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วแหละ
อืม พรุ่งนี้ก็จะสอบแล้วใช่ไหมลูก อยากจะบอกท่านผู้ชมให้กำลังใจว่ายังไง
ก็อยากให้ท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้พ่อหนูได้ออกโรงพยาบาลเร็วๆ
อยู่มไหนแล้วนี่
มสองค่ะ
มสองทับสอง ทับมีกี่มีกี่ห้องอะที่โรงเรียนมสองเนี่ย
ไม่รู้ว่าเจ็ดหรือแปด
เลย อยู่สองทับสอง อืม อ่ะบทเพลงเพราะๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้ให้กำลังใจหนู นะ หน้าตาก็ยังดูเศร้าท่านผู้ชมครับ